สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่หมอก้อยนะคะ จะชวนทุกคนมาเช็คแฟนค่ะ แอบเช็คดวงแฟนนะคะ ว่าแฟนเราจะมีความเจ้าชู้ระดับไหนกันนะคะ เราจะดูตามวันนะคะถ้าเรามีแฟนเป็นคนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์มีความเจ้าชู้ระดับ 7-80% นะคะ 7-80% เลยทีเดียว นั่นหมายถึงว่าแฟนเราเนี่ยชอบแอบมองคนอื่นนะคะ ไม่ว่าแฟนเราจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายเนี่ยเขาจะมีสายตาที่คอยแบบว่าคอยมองคนอื่นตลอดเวลา ชอบมองคนสวย ชอบมองคนสวย ชอบอะไรที่สวยๆงามๆ ชอบแอบมองผู้ชายหล่อบ้าง แอบมองผู้หญิงสวยบ้างอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ชอบพูดคุย ชอบคุยเก่งแฟนของเราถ้าเป็นคนวันจันทร์นะ ถ้าแฟนเราเป็นคนวันจันทร์เนี่ยเขาจะคุยเก่ง เขาจะมีเสน่ห์ทางด้านคำพูด แล้วเขาก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างหน้าตาดี แล้วก็ทำให้แบบว่ามีเพศตรงข้ามมาแอบชอบอยู่หลายคนนะคะ ดังนั้นเนี่ยแฟนเราเนี่ยก็จัดว่าอยู่ในระดับเจ้าชู้ถึง 7-80% เลยทีเดียวนะคะ ก็เราเนี่ยก็ต้องทำตัวสวยๆตลอดเวลาไง เราจะได้แบบว่าเขาจะได้ไม่ต้องมองคนอื่นถูกไหมคะ เพราะว่า ถ้าเรามีแฟนคนวันจันทร์เนี่ย คนวันจันทร์นะเขาจะมีความเจ้าชู้นิดๆแบบเป็นคนน่ารักอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำให้เหมือนแบบเพศตรงข้ามก็ชอบ แล้วก็คนวันจันทร์อ่ะเขาจะอ่อนไหวง่าย แฟนของเราอ่ะถ้าเป็นคนวันจันทร์เขาจะอ่อนไหวง่าย อ่อนไหวกับความรู้สึกของคนอื่น ใครมีใจให้หน่อยเขาก็จะไปแอบรักแอบชอบ แต่ถามว่าเขาจะไปคบหาถึงขั้นคบซ้อนไหมก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะ ถ้าคุณมีแฟนเป็นคนวันจันทร์เนี่ยก็เขาก็มีโอกาสที่จะไปคบซ้อนได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เขาเป็นคนฉลาดนะ คนวันจันทร์เนี่ยแฟนวันจันทร์เขาจะเป็นคนฉลาด เขาจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเขาเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยถ้ามีแฟนวันจันทร์เราต้องสวยตลอดนะคะ เพราะว่าคนวันจันทร์เขาชอบคนสวยนะคะ ต่อไปนะคะ คนวันอังคารถ้าเกิดว่าเรามีแฟนเป็นคนวันอังคารนะ แฟนเราเกิดวันอังคารนะคะ คนวันอังคารนะมีระดับความเจ้าชู้สูงมาก เกิน 100% เลยนะ ระดับความเจ้าชู้เกิน 100% เลยนะคะเนี่ยจะคอยแบบว่าเจ้าชู้ตลอดเวลา พอมีใคร มารักมาชอบเขาก็ชอบกลับทันที คือเขาจะไม่สนใจว่าคนนี้เป็นคนสวยหน้าตาเป็นยังไง คือจะไม่เหมือนกับวันจันทร์ไงวันจันทร์จะชอบคนสวย แต่คนวันอังคารคือจะไม่สนใจเลยอะว่าจะเป็นคนหน้าตาดีหรือไม่หน้าตาดี คือเขาก็คอยมีใจให้ตลอดให้คนอื่นตลอด คือชอบคนที่เขามาทำดีไง ก็คือว่าแฟนเราถ้าเกิดวันอังคารนะ คนวันอังคารเขาจะชอบคนที่ มาทำดีด้วยมาเอาอกเอาใจ ทำให้เผลอใจที่จะไปรักไปชอบไปแอบมีกิ๊กได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าถ้าเรามีแฟนวันอังคารเราจะต้องคอยปรนนิบัติพัดวีเขาคอยเอาอกเอาใจเขาเขาอยากได้อะไรก็ให้อย่าไปขัดอย่าไปเถียงนะคะเพราะว่าคนวันอังคารอ่ะเขาจะไปเจ้าชู้แล้วเขาจะไปแพ้ทางกับคนที่เอาใจเก่งนะคะเราต้องเป็นคนเอาใจเก่งเนาะเพื่อที่จะเอาชนะใจให้ได้อะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะใครที่มีแฟนเป็นคนวันพุธคนวันพุธระดับความเจ้าชู้อยู่ที่ 50% นะคะ 50% ก็คือ 50-50 นั่นแหละ 50-50 ก็คือครึ่งครึ่งอ่ะมีโอกาสเหลวไหลได้ถ้ามีจังหวะ ถ้ามีจังหวะก็คืออ่ะแอบไปซะหน่อยมีจังหวะออกไปเที่ยวก็มีโอกาสก็เอาละได้จังหวะก็เอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเมื่อไหร่ที่ไม่มีจังหวะก็คือไม่ทำคือเรียกว่าขี้เกียจยุ่งขี้เกียจไปนอกใจขี้เกียจไปมองคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอยู่ในระดับ 50-50 ก็คือแบบถ้ามีโอกาสมีจังหวะก็จะไปแอบไปมีเล็กมีน้อยทันทีแอบไป จีบคนนู้นจีบคนนี้แอบคุยกับคนนู้นคนนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีจังหวะเขาก็จะไม่ทำเพราะว่าเขาค่อนข้างจะขี้เกียจคุยคุยแล้วเหนื่อยขี้เกียจโกหกอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นนะถ้าเราเป็นคนมีแฟนวันพุธเราก็อย่าให้จังหวะดีๆกับเขาแล้วกัน <laughs> คอยดูแลคอยติดตามหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโดยพื้นดวงแล้วอ่ะเขาก็มีโอกาสที่จะไม่นอกใจได้เหมือนกันนะแต่จะทำทุกครั้งที่มีจังหวะเข้าใจไหมคะ <laughs> ต่อไปนะคะถ้าเกิดเรามีแฟนเป็นคนวันพฤหัสค่ะคนวันพฤหัสเป็นคนน่ารักเป็นคนจิตใจดีอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะเพราะฉะนั้นคนวันพฤหัสเนี่ยเขาอะถ้าเรามีแฟนเป็นคนวันพฤหัส ระดับความเจ้าชู้ของเขาแค่ 20% เท่านั้นนะเพราะว่าถ้าเขารักเราแล้วเขาจะเข้าทางตรอกออกทางประตูหมายถึงว่าเขาจะ เป็นคนที่มีระเบียบนิดนึงเขาจะค่อนข้างจะคบเราแล้วก็ให้ความมั่นใจค่อนข้างจะเปิดเผยเขาก็จะเข้ากับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ดีความเจ้าชู้ของเขาก็มีแค่ 20% ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่เปิดเผยตัวตนของเขาว่าเนี่ยเขาเป็นแฟนเรานะคะ เพราะว่าคนวันพฤหัสเนี่ยชอบที่จะมีแฟนโดยเปิดเผยแต่ถ้าตัวเราไปมีแฟนเป็นคนวันพฤหัสแล้วเรานี่แหละไม่ยอมเปิดเผยให้เขาว่าเราเป็นแฟนเขานะ20% นั้นคือเขาไปทันทีเขานอกใจทันทีเพราะเขาต้องการคนที่สามารถ ออกงานได้สามารถดูแลได้สามารถเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงว่าคบกันเป็นแฟนได้อะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากให้เขานอกใจไม่อยากให้เขาไปเจ้าชู้ใน 20% นั้นนะเราก็ต้องให้เกียรติเขา เพราะคนวันพฤหัสต้องการคนที่ให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ ค่ะถ้าเรามีแฟนเป็นคนวันศุกร์ คนวันศุกร์เนี่ยแฟนเราเนี่ยระดับความเจ้าชู้จะอยู่ที่ 60% เพราะใน 60% เนี่ยเขาพร้อมที่จะให้โอกาสคนอื่นเข้ามาในชีวิตตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้าเรามีแฟนเป็นคนวันศุกร์เราก็ เป็นคนที่พร้อมที่จะรักเขา เป็นคนที่พร้อมที่จะให้ใจกับเขาแล้วเขาก็จะไม่นอกลู่นอกทางนะคะ แต่ถ้าเรายังไม่พร้อมที่จะให้ใจ เขาก็จะรีบเปิดใจให้คนอื่นทันทีนะคะใน 60% นั้นนะคะ ถ้าคุณมีแฟนเป็นคนวันเสาร์ คนวันเสาร์โดยพื้นดวงแล้วแทบจะไม่เจ้าชู้เลย ก็ขอติดความเจ้าชู้ไว้ให้สัก 10% นะคะ ขอติดความเจ้าชู้ให้กับคนวันเสาร์สัก 10% นะคะ โอกาสที่คนวันเสาร์จะเจ้าชู้หรือนอกใจคุณมีทางเดียว มีโอกาสเดียวก็คือว่า คุณ มีคนใหม่ ถ้าคุณมีคนใหม่เมื่อไร เขาไปเลยนะคะ หรือเขาจับได้ว่าคุณแอบคุย มากกว่า1คน หรือคุณแอบคุยกับใครที่ไม่ใช่เขา หรือคุณเป็นเพียงแค่ตัวเลือก เขาก็จะไปหาตัวเลือกอื่นทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องให้ความจริงใจกับแฟนคุณที่เกิดวันเสาร์นะคะ ไม่เช่นนั้นนะเขาก็ไปทันทีแล้วก็ไม่เหลือสิ้นเยื่อใยด้วยนะคะ ถ้าเกิดคุณมีแฟนเป็นคนวันอาทิตย์ คนวันอาทิตย์เจ้าชู้ระดับ 90% ค่ะ ถ้าคุณมีแฟนเป็นคนวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์เจ้าชู้ระดับ 90% เลยทีเดียว เพราะว่าอะไร เพราะว่า เขาเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้าง ใจปั้มป๋า เป็นลักษณะป๋า หรือถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่ใจถึง ไม่แคร์อะไร ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น พร้อมที่จะนอกใจได้ตลอดเวลา แล้วก็ชอบที่จะ แฟนของคุณเหมือนชอบที่จะทำตัวเป็นคนที่ดูเผินๆจะไม่มีอะไร ดูเหมือนว่าไม่มีอะไร เป็นคนโอเค พื้นฐานธรรมดา แต่จริงๆคือเป็นคนที่มีเสน่ห์ พร้อมที่จะเปิดใจให้สาวๆ หรือพร้อมที่จะเปิดใจให้หนุ่มๆได้ตลอดเวลานะคะ แล้วก็มักจะ ตกอยู่ในรูปแบบของการคบซ้อนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าแฟนของคุณน่ะเกิดวันอาทิตย์ คุณต้องใส่ใจเขาให้มากๆนะคะ คุณจะต้องเหมือนเป็นคนที่ ดูแลเขาได้อย่างดีเนาะ ใจกว้างเนาะ เป็นการตอบแทนเขานะคะ เพราะว่าเขาเป็นป่าไง เขาใจกว้าง เขาเป็นป่า คนวันอาทิตย์เนี่ย เขาจะใจกว้าง ก็จะมีคนที่มาชอบเขาเยอะนะคะ คุณจะต้องใจกว้างให้เหนือกว่าเขานะคะ แล้วคุณก็จะเอาเขาอยู่นะคะ โอเคค่ะสั้นๆนะคะสำหรับระดับความเจ้าชู้ของแฟนเรานะคะอยู่ระดับไหนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะก็จะมีเรื่องราวดีๆหรือว่าเช็คดวงเกี่ยวกับดวงความรักในรูปแบบที่คุณต้องการ แม่หมอก็จะผลิตคลิปดีๆให้คุณตลอดเวลานะคะวันนี้ไปแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดถูกใจให้แม่หมอก้อยด้วยนะคะขอบคุณมากสวัสดีค่ะ